กี้
ยังจ้า
<laughs> ออกจากห้องน้ำ
เคล็ดลับความอร่อย
ใหญ่
เวลา 8 นาฬิกา
ยืนขึ้น ไหนลองสิสลี ไหน ไทยแบบ รักสงบไม่กลัว ไม่ใช่ชโย สวัสดีค่ะเรามาวัดอะไรนะ วัดท่ามะกอก คือสวยมากทุกคน เราถ่ายอาจจะไม่สวยนะดูบรรยากาศลมเย็นสบายมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะ ไปดูข้างในไหม ทางผ่านเนาะ สวัสดีค่ะเรามาวัดอะไรนะ วัดท่ามะกอก คือสวยมากทุกคน เราถ่ายอาจจะไม่สวยนะดูบรรยากาศลมเย็นสบายมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะ ไปดูข้างในไหม ทางผ่านเนาะ นั่นเป็นปลาเต็มเลย ก็เป็นพญานาค พญานาคดู สวยมาก โอ้ย ปลาเยอะมากเลยอะเนาะ ทำสวยอะดูดิ อันนี้ก็มี เห็นว่า เขากำลังทำใหม่หลายที่ ไปแล้วค่ะ สวยมาก วัดท่ามะกอกเนาะ เขากำลังทำเนี่ย อ่ะ เป็นพญานาค อ๋อ 26 27จ้ะ คือสวยมากทุกคน ทางผ่านเนาะ
Tournez à droite.
กำลังทำใหม่เยอะเลย นี่คนรู้ไหมเนาะว่าตรงนี้มีที่เที่ยว วัดท่ามะกอกนะจำไว้
Dans 200 mètres, tournez à gauche.
ตรงอะไร ท่ามะกอกหาดคุ้งวิมาน อ่างคุ้งอะไรระยองจันทบุรี
Tournez à gauche.
เนี่ยวัดท่ามะกอก พังลาดท่ากง ห้องว่างเช้าหาดเจ้าหลาว หาดแหลมสิงห์ จันทบุรีค่ะ เป็นคลองน้ำสอง โคกอะตรงเอว เช้าเช้าน้ำมันขึ้น
Tournez à gauche.
ไก่ไก่ระวังไก่ เขาเลี้ยงไก่กันเนาะ เดินสบายเลย ทะเลบุรีเขากำลังทำบ้านอย่างนี้แม่ ไปฉี่ห้องน้ำ5 บาทก่อน มาทุกคนไปแล้วค่ะเรามาเดินเล่น ใกล้โรงแรม คือบ้านดีนะทนมากเลยอ่ะ มีหมูกระทะด้วย ตรงนี้ก็มี ไม่รู้หมู่บ้านอะไร เจดีย์บ้านหัวแหลม เจลี
Pourquoi?
แค่จุดนี้โอเคแล้ว โนจุดนี้
Que mi
เชอรี่ไอพูดอยู่ไม่ฟังไอนะ อุ้ยน้ำใสมากทุกคน มาระยองนะคะ นั่งรถจากนี้มา2 ชั่วโมง สวัสดีค่ะ เรามาเที่ยวระยองนะคะ เพิ่งมาถึงตะกี้นี้ <laughs> กี่โมง มาตั้งแต่ตี 4ตี 5คือบิลลี่ชอบพาแบบมาอย่างเงี้ย ที่ลุยๆอ่ะ ไม่ YouTube น้ำใสมาก ยามเช้านะคะ มันก็จะสดชื่น สะอาด มีปลาเนี่ย คือเราเดินไปสะพานตรงนั้นนะ ถึงแล้ว เจดีย์กลางน้ำ ถนนเฉลิมพระเกียรติ พี่จะไปไหน
อิตาเลียนเสียง ชา เป็นสีฟ้า
Couleur not same อยู่ลูกสิ
อืม
นี่ couleur ใน photo not same อยู่ลูก
อืม
แคมรานี่มันขาวอ่ะหรือว่าไง เจ้าท่าจันทบูรณ์เดี๋ยวตรงนี้ 2 5 ชัวคูเลอร์ ส่งโทรโฟน ขึ้นไปข้างบน อะไรหาดลับแล ไม่เข้าหมอ ฮะ เดี๋ยวก็เหมือนในสุโขทัยอ่ะ
โอ้ยทะเล มากเนาะ
นั่งกินเนี่ย
อืม
แต่
มาก
ไอ เอาไอ hotel นู่นเหรอ
Ouais.
อ๋อโรงแรม
Le café อยู่นี่
กาแฟ
Le petit
อ๋อ you stay ในเนี่ยอะไรแม่เนี่ยเหรอเออกูด อุ้ยหมึกแดดเดียว
Club Merni Hôtel นี่
เออก็เหมือนชะอำนะ
Stop.
โอ้ปลาหมึก นี่ที่จอดรถ อยู่ตรงหน้าหาดเลย เนี่ยจันทบุรีจุดชมวิวโรงแรม อ๋อ ไม่ใช่ดานิเอลชลี
Nous เป็น derrière hôtel นี่ mais que c'était ni café first. นี่ gift card
เออกูดอะ
for take for go บ้านนี่
เออ อ๋อ
Stop car
ไปดูโอ้สวย
Assembly point.
จุดรวมพล เลี้ยว ไม่ใช่เป็นห้องฟาร์มี่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่
จอดตรงนี้เลย